สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้ผมได้ไฟฉายมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายแรงสูงรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เขามีสายชาร์จ USB แบบ Type C แถมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรูชาร์จ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ซูมเข้าซูมออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดการทำงานครับ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือ มีหน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนเราชาร์จพลังงานเขาก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับสำหรับใช้งานส่องสว่างในยามค่ำคืน ไฟฟ้าดับสบายมากเลยนะครับ เป็นสินค้าที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จกันนะครับ ใช้หัวปลั๊กชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับในการชาร์จ นี่นะครับเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับ ตอนชาร์จพลังงานก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ